เรียนวิทยากรผู้ดำเนินรายการแล้วก็ ผู้ที่ร่วมฟังการเสวนาในวันนี้ทุกท่านนะครับ ผมเองเนี่ยไม่ใช่นักวิชาการนะครับผม เป็นภาคเอกชน มุมมองของผมเนี่ยก็คง มุมมองในส่วนของ ความเป็นไปได้ในการพัฒนาเศรษฐกิจของภาคนะครับ คำถามคือ ระหว่าง SEC กับ Land Bridge เนี่ย มันจะต้องพัฒนาอะไรก่อน ซึ่งแน่นอนฮะแลนด์บริดจ์ยังเป็นวุ้นอยู่เลยนะครับ SEC เนี่ยมีมติครม.ตั้งแต่ปี 62 ที่ครม.สัญจรมาประชุม ที่จังหวัดชุมพรนะครับแล้วก็โครงการของ ดร.สมคิด ให้ ตั้งเขตระเบียงเศรษฐกิจพิเศษเนี่ย SEC จริงๆแล้ว SEC เนี่ย เกิดมาตั้ง 5 หรือ 6 ปีแล้วนะฮะ แล้วก็อยู่ในการกำกับดูแลของคณะกรรมการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษ หรือว่ากพส.ซึ่งก็ดูแล10เขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดนแล้วก็4เขตระเบียงเศรษฐกิจ ซึ่งก็มีภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางแล้วก็ภาคใต้ การที่จะทำให้ SEC เนี่ยเดินหน้าเนี่ยวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยโครงการหลายโครงการเนี่ยมีประโยชน์ต่อพื้นที่มากแต่พอแลนด์บริดจ์เกิดขึ้นปั๊บ พอแลนด์บริดจ์เนี่ยเป็นกระแสขึ้นมาโดย นายกทักษิณเนี่ยนายก เศรษฐาทวีสินเนี่ย ได้ไปรถโชว์เนี่ยก็กลายเป็นข่าวใหญ่ กบ แผนงานโครงการของ SEC ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าถูกกลบนะ มีแผนงานโครงการอยู่แล้วแต่ว่ารัฐไม่ได้ใส่งบประมาณมาฉะนั้นการที่จะให้ SEC เกิดเนี่ย ไม่ใช่ไม่เพียงแต่มีนโยบายและมีแต่คำพูดแต่จริงแล้วแผนงานโครงการที่เขียนเอาไว้เนี่ยถ้าใส่งบประมาณมาวันนี้มันเดินได้เลยนะครับมันเดินได้เลยเช่น ผมคงไม่แตะแลนด์บริดจ์ก่อนนะครับเพราะว่าบางอันมันขัดแย้ง และมันซ้ำซ้อนกับแลนด์บริดจ์ แต่เดี๋ยวจะบอกว่าถ้าแลนด์บริดจ์เกิดและตรงนี้เนี่ยมันต้องทำต่อไหมนะครับเช่นวันนี้เนี่ยการเชื่อมท่าเรือระนอง กับบินเทคเนี่ยวันนี้ เป็นสิ่งที่เราเรียกร้องตั้งนานแล้วแล้วรัฐบาลเขาก็รับ แล้วจะมีขยายท่าเรือของจังหวัดระนอง นะครับอันนี้ก็เป็นอันแรกที่ไม่จำเป็นต้องรอแลนด์บริดจ์ ซึ่งถ้าเกิดแลนด์บริดจ์มันซ้ำไหมซ้ำแน่แต่วันนี้เราต้องไม่แตะแลนด์บริดจ์ก่อนแล้วถ้าแตะแลนด์บริดจ์ปั๊บโครงการทุกอย่างมันจะถูก drop แล้วถ้าแลนด์บริดจ์ไม่เกิดมันก็คือ ร่วงเลยครับวันนี้ผมเลยบอกว่าแลนด์บริดจ์ไม่เกิดนะเอางี้ก่อน ท่าเรือระนองเชื่อมกับบินเทคนะครับเดี๋ยวองค์คาพยพอะไรต่างๆว่ามา สองก็คือการพัฒนา สนามบินของระนองกับชุมพรซึ่งอยู่ในแผนอยู่แล้วนะครับสามคือขยายทางหลวง หมายเลข4ชุมพรระนอง ซึ่ง สายสี่เนี่ยมันเหมือนลูกเมียน้อยหรือเปล่าไม่รู้ คือทางหลวงเอเชียด้วยนะ ทางหลวงจังประเทศด้วยนะ แล้วยังมีสองเลนอีกตั้ง500-600 กิโลอ่ะ ซึ่งมันไม่น่าจะเป็นไปได้เลยนะ แล้วรายได้ของเราจากภาคใต้จากการท่องเที่ยวเนี่ยมันมหาศาลมาก แต่สายสี่เรายังเป็นสองเลนอยู่ ขออนุญาตแตะนิดนึงครับ การขยายการออกแบบและศึกษารถไฟทางคู่ ชุมพรระนอง ซึ่งคนละเส้นกับแลนด์บริดจ์นะครับ เส้นนี้ก็เป็นมติครม.เมื่อปี 62 ที่ประชุมที่ ชุมพรเหมือนกัน ก็เป็นการต่อยอด การที่จะส่งสินค้าไม่ว่าจะจาก ทางจีน หรือทางแหลมฉบังเนี่ยมาที่ท่าเรือระนอง อันนี้คือแผนการของ SEC นะครับ แล้วก็ มีการศึกษาวางแผนแม่บทของ เรือสำราญหรือเรือครูซนะครับ ทั้งฝั่งอ่าวไทย อ่าวไทยก็คือมีสมุยแล้วก็สมุยสุราษฎร์นะครับ แล้วก็อันดามันของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นแผนงานแต่ก็ไม่ได้ใส่งบมานะครับ มีการ พัฒนาผลิตสมุนไพรซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยทางสุราษฎร์ธานีจังชุมพรเนี่ยสมุนไพรเยอะมากเลย ไม่มีการพัฒนาโดยเฉพาะโรงพยาบาลท่าแซะ ก็เป็นโรงพยาบาลที่พัฒนาสมุนไพรตรงนี้เยอะมาก แล้วก็เป็น ของชุมชนและของพื้นถิ่นด้วยนะครับ อันนี้ก็ drop ไปนะครับ อันต่อมาคือการผลิตภัณฑ์ ส่งเสริมประมงแปรรูปที่จังหวัดระนอง ซึ่งก็มีปลาจาก ฝั่งของพม่าเข้ามาที่ระนองเยอะ แล้วก็ส่งไปที่ มหาชัย แล้วก็อยู่ในพื้นที่เพียง 10 หรือ 20%เองก็นี้ก็ไม่มีการพัฒนา อันต่อมาคือการ กระจายสินค้า ทั้งระบบของภาคใต้ที่อำเภอทุ่งสงนะครับซึ่งก็อันนี้ก็พูดจน10 ปีแล้วยังปากไม่รู้ผมจะฉีกตรงไหนแล้วเนี่ย มันก็ยังไม่มาอีกทีหนึ่งแล้วก็ไปพูดแลนด์บริดจ์อีกนะครับ แล้วก็ถนน เลียบชายฝั่งทะเลเนี่ย เรามีทะเลสองฝั่งถึง1,600 กิโลนะครับ แต่เราไม่ได้ใช้ประโยชน์จากมันเลย ฉะนั้นถนนเลียบชายฝั่งไม่ว่าจะเป็น Royal Coast หรือ Thailand Riviera Royal Coast ก็มีสมุทรสงคราม เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์อันนี้คือ Royal Coast ประจวบเพชรบุรีสมุทรสงคราม นั่นคือ Royal Coast ซึ่งเขาก็ มีแผนงานโครงการในการที่จะก่อสร้าง เสร็จแล้วไทยแลนด์ริเวียร่าก็ต่อจาก ประจวบก็มาชุมพร มา สุราษฎร์ธานี มานครศรีธรรมราช แล้วพัทลุง แล้วก็ไปสงขลา ทางบนก็ต่อจากสมุทรสงครามก็เป็นสาคร สมุทรปราการชลบุรี ระยอง จันทร์ตราดเห็นไหมครับว่าไทยแลนด์ริเวียร่ากับ Royal Coast เนี่ยมันสามารถที่เชื่อมโยงอ่าวไทยทั้งระบบเลย แต่ปรากฏว่าตอนนี้งบไม่มานะครับ ประเด็นต่อมาคือการพัฒนาและสิ่งอำนวยความสะดวก สนามบินของ นครศรีธรรมราชแล้วก็สุราษฎร์ธานี ซึ่งศักยภาพของ SEC เนี่ยวันนี้เยอะมาก แต่นี่เราขาดงบประมาณ อันนี้ประเด็นที่กำลังบอกว่า วันนี้พัฒนา SEC ไปก่อน แล้วแลนด์บริดจ์เนี่ยค่อยมาตามหลังนะครับแต่นี้มาพูดถึงแลนด์บริดจ์ก่อน ระหว่าง SEC กับ ไม่ใช่พูดแลนด์บริดจ์ระหว่าง SEC กับ EEC ว่าถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะเปรียบเทียบกับ SEC ได้ EEC ได้ไหม ผมก็ขอเรียนนะครับว่า SEC เนี่ยเขา EEC เนี่ยเขาต่อยอดมาจาก Eastern Seaboard สมัย 2524 สมัยป๋าเปรม แล้วก็ประยุทธ์เนี่ยก็มาต่อยอด ซึ่งขณะนั้นเนี่ยการก่อนต่อยอดเนี่ยมันก็ตันแล้วบอก Eastern Seaboard เนี่ยพัฒนาตันก็ ไปพัฒนาเป็น EEC แล้วออกพรบที่ว่าเนี่ย แล้วก็มีงบประมาณเนี่ยจากปี 61 ถึง 66 เนี่ย 2.2 ล้านล้าน ปัจจุบันเนี่ยก็ยังถกเถียงกันเลยว่าไอ้ 2 จุดล้านล้านเนี่ย แผนงานโครงการที่เขียนไว้ตั้งแต่ต้นเนี่ยวันนี้สำเร็จแล้วกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้นักวิชาการนะผมคงไม่ได้ตอบนะครับ ผมกลับมาที่ EEC หรือภาคใต้บ้านผมเนี่ย ของเขา 2.2 ล้านล้านแล้ว5 ปี ผมขอ200,000 ล้าน 5 ปีเหมือนกัน จะมีพรบหรือไม่มีพรบก็ได้200,000 ล้าน 5 ปีติดต่อกัน โครงสร้างพื้นฐานทั้งระบบของภาคใต้เนี่ยจบ ไม่ว่าจะรถไฟทางคู่ รถไฟจาก สุราษฎร์มาระนอง รถไฟจากโทษทีชุมพรระนอง สุราษฎร์ท่านุ่น สุราษฎร์ดอนสัก แล้วก็รถไฟทางคู่ไปถึงหาดใหญ่ไปรับปาดังเบซาไปถึง โกลก แล้วก็ ถนนขวาง รถไฟขวาง แล้วก็มีสาย รถไฟการท่องเที่ยวริมอันดามัน ตรงนี้ถ้าให้เงินลงมาภาคใต้เนี่ย2 ล้าน3 ล้านเนี่ยคูณ5 ปีบอกว่าเนี่ยไม่ต้องมีพรบก็ได้ แล้วยืนยันฮะสองฝั่งทะเล1,600 กิโลเราเนี่ย เราสามารถทำอะไรได้มหาศาล ผมขออนุญาตเพิ่มเติมของพรบของ EEC นิดหนึ่งเพราะว่า EEC โทษ EEC อาจารย์ว่าเนี่ย EEC วันนี้ก็ยังมีประเด็นมีปัญหาเลยก็คือว่า เราเรียนรู้จากพรบ EEC เนี่ย วันนี้มันมี กฎระเบียบหรือเงื่อนไขหรืออำนาจเบ็ดเสร็จเนี่ยอยู่ใน EEC หมด ก็คือเลขาธิการ EEC เนี่ยจะทำการแทนกฎหมายหลายๆฉบับ เป็นเกือบเกือบ100ฉบับเนี่ยเลขาธิการมีอำนาจที่จะเซ็น แล้วก็เปลี่ยนแปลงแก้ไขได้นะครับ มันมีอันหนึ่งที่ มีประเด็นของ EEC วันนี้แล้วก็ยังเป็นประเด็นอยู่ก็คือการลงทุน PPP การลงทุน PPP ก็คือการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นถนน ไม่ว่าจะเป็นท่าเรือ ไม่ว่าจะเป็นสนามบินเนี่ยลงทุน PPP และ PPP เนี่ยก็คือประเด็นปัญหา เพราะว่ามันเป็นพรบการลงทุนของรัฐในปี 56 เนี่ยแล้วมันมีกฎระเบียบมากทำให้ แผนการลงทุน PPP เนี่ย มันติดขัดก็คือเอกชน 100%ก็ไม่ร้อยราชการ 100%ก็ไม่ร้อยมันก็เป็นปัญหาก็ยึกกระยักอยู่วันนี้เนี่ยเงินลงไป 2.2 ล้านล้านแล้วความจริงมันน่าจะเป็นเสร็จเรียบร้อยเนี่ยแต่วันนี้ก็หลายหลายโครงการก็ยังไม่เสด็จน้ำ อันนี้ก็อยากจะ ฉายภาพให้ฟังของ EEC นะครับ ส่วนเมื่อกี้บอกว่าแลนด์บริดจ์ใช่ไหมฮะว่าเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นยังไง จะให้ตอบในตอนนี้เลยไหม
ตอบเลยค่ะ ตอบเลยค่ะ
แลนด์บริดจ์นี่อย่างที่อาจารย์กิติพูดเมื่อสักครู่เนี่ยก็คือเป็นการรายเป็นรายงานของสนข นะครับ แล้วอีกฉบับหนึ่งก็เป็นรายงานของจุฬาที่ร่วมกับ สภาพัฒน์นะครับ ซึ่งข้อมูลทั้งสองฉบับเนี่ย ขัดแย้งกันโดยสิ้นเชิง แต่การตั้งของข้อมูลสมมติฐานก็สมมติฐานของทั้งสองฉบับเนี่ย วันนี้ก็ไม่ครอบคลุม ของจุฬาเนี่ยเขาก็เปรียบเทียบสี่ด้านนะครับสี่ทางเลือกหนึ่งก็คือไม่ทำอะไรเลย สองคือพัฒนาท่าเรือ พัฒนาแลนด์บริดจ์สามคือขุดคลองไทยสี่ก็คือพัฒนาเส้น East West Corridor ซึ่งไปท่าเรือทวาย ทั้งสี่โครงการที่เขาศึกษานี่เขาบอกสองโครงการเนี่ยทำไม่ได้เลยก็คือ ไม่มีความเป็นไปได้ทางด้านเศรษฐกิจก็คือคลองไทยกับ แลนด์บริดจ์ ในส่วนของสนขเองเขาศึกษาว่าแลนด์บริดจ์เนี่ยคุ้ม ผมเองภาคเอกชนเนี่ยผมไม่ใช่วิชาการ ผมก็เอาข่าวนะฮะคงไม่สามารถอ่าน paper ได้หรอกเพราะว่า paper มันอ่านยากมากนะครับใครอ่านได้ก็ถือว่าเก่งผมว่าอาจารย์ก็อ่านไม่หมดอะ paper นั้นนะครับเอาว่าที่ก็ออกข่าวแล้วกัน ผมก็ตั้งข้อสังเกตอันหนึ่งก็คือว่า transshipment ของสนข กับสนขก็บอก transshipment เขาสองฝั่งเนี่ย13 ล้าน กับเท่าไหร่นะไอ้เบื้องต้นนะฮะ13 ล้านกับ16 ล้านTEU เนี่ย มันเป็นการ transshipment ที่ถ่ายเรือทั้งลำนะครับแต่ส่วน ของจุฬากับสภาพัฒน์บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้เลย เพราะว่าการที่เรือหมื่น หมื่นตู้คอนเทนเนอร์ในที่จะมา ขนขึ้นขนลงที่ชุมพรระนองเนี่ยมันเสียค่าใช้จ่ายมหาศาลและเวลาก็ไม่ได้น้อยลงเขาสู้ลอดไปเลยดีกว่า ผมในภาคเอกชนเนี่ยผมก็มามองว่า ถ้า transshipment เป็นปัญหาเนี่ย เราตัดออกไปก่อนได้ไหม เพราะเดี๋ยวขออนุญาตอาจารย์ผมขอสไลด์อาจารย์หน่อย เพราะผมก็อาศัยสไลด์ของคนอื่นนะเพราะผมไม่ใช่นักวิชาการ
ชาร์จไหนชาร์จไหนคะคุณวัฒนา
16
อันนี้โอเค
อันนี้ครับ โมเดลที่1นะครับเห็นนะครับว่า transshipment เนี่ยฝั่งระนอง 12.6 ล้านตู้ 16 ล้าน TEU ฝั่งชุมพร 12.2 ล้าน TEU แล้วตรงนี้เป็นประเด็นปัญหาที่เถียงกันว่าคุ้มไม่คุ้ม แต่ฝั่งอาจารย์บอกว่าคุ้มแต่มันต้องใช้เวลาเพราะการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยลงปุ๊บกำไรปั๊บที่ไหนก็ไม่มีหรอกอันนี้ฟังได้ แต่ฝั่งทางจุฬาบอกว่ามันไม่มีทางเกิดหรอกเพราะใช้เวลาเยอะค่าขนส่งขนขึ้นขนลงเนี่ยก็เยอะแล้วก็รถ ลำหนึ่งเป็นหมื่นตู้แล้วจะขนไปยังไงที่ฝั่งนู้น อันนี้สมมติผมตัดตรงนี้ออกไป โมเดลที่2เนี่ยนำเข้าส่งออกเนี่ยฝั่ง ระนอง 4.6 ล้าน TEU แล้วก็ สินค้าทะเลจีนใต้ 1.2 ล้าน TEU ตรงนี้คือ 5.8 ล้าน TEU เฉพาะระนองนะ ตรงนี้ทางการศึกษาของจุฬาก็ไม่ได้บอกไว้แต่ตรงนี้เนี่ยถามว่าเป็นไปได้หรือเปล่าเพราะว่าหลายๆคนบอกว่า ไอ้ท่าเรือระนองกับชุมพรเนี่ยสิ่งที่เราคาดหวังก็คือ กิจกรรมหลังท่า ซึ่งกิจกรรมหลังท่าของระนองเนี่ยมีถึง 5,900 ไร่ของชุมพรมีถึง 5,800 ไร่ถ้าทำไม่ผิดถูกไหม 5,800 กิจกรรมหลังท่านี่ไม่ได้พูดถึงเลยทั้งสองการศึกษา ฉะนั้นสิ่งที่ประเทศไทยจะได้ ก็กิจกรรมหลังท่า แต่เดี๋ยวผมขออนุญาตจะต้องออกตัวนิดนึงคือผมไม่นะผมเองเนี่ยมีตำแหน่งเป็นรองประธานหอไทยด้วยนะครับแล้วก็ตำแหน่งประธานภาคใต้ แล้ววันนี้พูดเนี่ยมันผูกพันถึงหอไทย ในส่วนของหอไทยเองเนี่ย เห็นด้วย ในการที่จะมีโครงการแลนด์บริดจ์ แต่ไม่เห็นด้วยกับข้อมูล ที่สนค.ศึกษามาที่ยังไม่ชัดฉะนั้นเดี๋ยวสื่อออกไปจะกลายเป็นว่าผมเนี่ยพูดในนามของหอค้าไทยแล้วก็เห็นด้วยในโครงการแลนด์บริดจ์ไม่ใช่นะฮะ เห็นด้วยที่จะมีการลงทุน สองฝั่งทะเลชุมพรระนองจะใช้ชื่ออะไรก็ตามจะใช้แลนด์บริดจ์หรือไม่แลนด์บริดจ์ก็ตามแต่ไม่ได้เห็นด้วยกับ paper นี้ทั้งฉบับเพราะว่าข้อมูลของสนข.เองก็ยังไม่ชัด paper ของจุฬาที่เอามาเปรียบเทียบเองก็ไม่ครอบคลุม ฉะนั้นในฝั่งผมเนี่ยถ้าผมจะคิด เองนะโดยใช้ อะไรนะ ผู้ประกอบการนักลงทุน แล้วมองงี้คือเดี๋ยวชุมพรอย่าเพิ่งโกรธนะเดี๋ยวชุมพรเดี๋ยวว่าผมเนี่ย ไปเชียร์ระนองไม่เชียร์ชุมพรไม่ได้ ไม่มีใครปฏิเสธครับท่าเรือระนองเนี่ยจะเป็น อ่าวอ่างหรือเป็นของเดิมเนี่ยอันนี้ไม่มีใครปฏิเสธถ้าจะสร้างขึ้นมาใหม่หรือจะใช้ของเก่าเนี่ยเพื่อจะส่งสินค้าเป็นบินเทคเนี่ยไม่มีใครปฏิเสธว่ามันเป็นไปไม่ได้ ฉะนั้น ถ้าเราตัด transshipment ออกทั้งระบบ เอาโมเดล2โมเดล3มาแล้วเปิดที่ระนองก่อน เงินลงทุนจะไม่ถึง1 ล้านล้าน ไม่อยู่เรื่อง300,000และ400,000แต่ว่าอาจารย์บอกไม่ได้มันคือ two port one single operation มันต้องทำพร้อมกันไม่งั้นไม่เคยลงทุนไม่เป็นไรอันนั้นอาจารย์ก็ว่าไป แต่ว่าในมุมมองผมเนี่ยภาคใต้ต้องเกิดครับจะเกิดอะไรก็ตาม EEC ต้องเกิด ท่าเรือต้องเกิดเพราะท่าเรือฝั่งอันดามันเนี่ยมันก็ยังไม่ perfect ที่เราท่าเรือมา ส่วนท่าเรือของอ่าวไทยก็ยังมีสงขลาอยู่แล้วก็สงขลา2ก็ยังมี ลูกผีลูกคนอยู่ก็ยังไม่เกิด